เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด สอง หก บทที่ ยี่สิบเอ็ด เอ้าชน เสียงชนแก้วสังสรรค์ของเหล่าทหารดังก้องไปทั่ว โรงอาหารที่มาขอยืมใช้สถานที่ในการจัดงานเลี้ยง ด้วยเสียงที่ส่งออกไปยิ่งดึกมันก็เริ่มดังมากยิ่งขึ้น จนทำให้เหล่านักเรียนเตรียมทหารที่อยู่ตึกห่างไม่ไกลออกไปได้ยินเสียงอันเต็มไปด้วยความรื่นเริง จนอยากจะเข้าไปร่วมด้วย อืมนี่มันอะไรกันไม่ใช่ว่าจะออกมาทั้งหมดหรอกใช่ไหม เหล่านักเรียนที่แอบมาตามเงาของตึกล้วนมองเห็นการเคลื่อนไหวของกันและกันมันไม่ใช่เงาของเหล่าคนสวมเครื่องแบบทหารแต่เป็นเงาของเหล่าคนสวมใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นมีผ้าโพกหัวด้วยการมองจ้องกันและกันนี้เองทำเอานักเรียนเตรียมทหารที่คิดจะปล้นตกใจเพราะจำนวนคนที่ปล้นมีมากเกินไป เดิมทีพวกที่คิดจะออกปล้นมีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นแต่ตอนนี้กลับมีคนหลายร้อยคนจนสถานที่หลบซ่อนไม่เพียงพอแม้เงาของตึกจะมีขนาดใหญ่มันกลับไม่สามารถบังร่างของเหล่านักเรียนได้มิดยังมีหลายคนที่อยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้หากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาจะต้องถูกพบตัวอย่างแน่นอน ส่งคนไปบอกพวกมันก่อนตอนนี้คนเยอะเกินไปกลุ่มคนที่มาก่อนจะเป็นคนลุยเองส่วนพวกมันไปรอรับส่วนแบ่งไม่อย่างนั้นจะล้มเหลวกันหมด ลูกที่ไม่ได้การพวกมันไม่ยอมฟังใดๆเลยต่างคนต่างความเห็นไม่มีใครคิดอยากจะทำตามคำสั่ง บ้าเอ๋ยไอ้พวกโง่เหล่านักเรียนต่างไม่มีใครยอมถอยพวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับส่วนแบ่งใครก็ตามที่มาถึงล้วนแล้วมองเข้าไปในโรงอาหารหวังจะหาจังหวะเข้าไปขโมยออกมาการที่พวกเขาไม่ยอมฟังแผนการไม่ยอมรับข้อเสนอนั่นก็เพราะเชื่อมั่นว่า ตัวเองเก่งพอที่จะนำอาหารออกมาได้อย่างน้อยๆหากถูกจับพวกเขาก็มีสิทธิที่จะได้หยิบอาหารตรงหน้าเข้าปากก่อนจะถูกลงโทษการกลับไปยังห้องพักแล้วรอรับส่วนแบ่งหากเกิดว่าล้มเหลวพวกเขาจะไม่ได้อะไรเลยแล้วยังถูกลงโทษด้วยสู้บุกเข้าไปปล้นจะดีกว่าอย่างน้อยๆก็มีโอกาสได้กินอะไรสักคำหากไม่มากไปจะเป็นอาหารที่หล่นพื้นพวกเขาก็ไม่เกี่ยง มาแล้วสินะผู้บัญชาการมองจ้องกลุ่มนักเรียนผ่านกล้องวงจรปิดที่ใช้งานระบบอินฟราเรดจนสามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืนตอนนี้เหล่าคนที่ถูกล่อลวงล้วนได้เข้าโอบล้อมโรงอาหารเอาไว้แล้วจากสิ่งที่เกิดทำให้เขาดีใจที่จะได้เห็นอะไรสนุกสนุกแต่เขาก็บ่นไม่ได้กับเหล่านักเรียน หากตอนนี้พวกเขาได้รับภารกิจให้ไปเก็บของล้ำค่าหนึ่งอย่างจากสถานที่เสี่ยงตายพวกเขาคงจะตายกันทั้งหมดเพราะไม่มีใครยอมถอย ทุกคนล้วนเชื่อมั่นในพลังของตัวเองสุดท้ายก็ตายเพราะเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปไม่ยอมวิเคราะห์สถานการณ์เฝ้าห้องควบคุมเอาไว้แล้วใช่ไหม ทหารที่กำลังฉลองกันกับครูฝึกได้กระซิบกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการดูแลห้องควบคุมที่สามารถบังคับการเปิดปิดระบบไฟฟ้าภายในโรงอาหารได้พวกเขาไม่ต้องการให้ใครดับไฟเพื่อที่จะแอบลอบเข้ามาในคืนนี้พวกเขาเชื่อว่าเหล่านักเรียนคงจะมีกลยุทธ์เล็กๆน้อยอย่างเช่นปิดการมองเห็นของพวกเขาด้วยการดับไฟ ถึงอย่างนั้นการดับไฟก็ไม่ทำให้พวกเขาเสียเปรียบเพราะตอนนี้บริเวณคอของพวกเขาทุกๆคอนั้นมีกล้องอินฟราเรดห้อยเอาไว้เมื่อใดก็ตามที่ไฟดับพวกเขาจะใช้งานมันสอดส่องในความมืดได้ไม่เพียงเท่านั้นใต้ชุดทหารของพวกเขายังมีชุดเกราะฝึกซ้อมอีกด้วยสิ่งนี้จะทำให้การปล้นของนักเรียนใหม่ที่พากันทิ้งชุดเกราะฝึกซ้อมเอาไว้ที่ห้องเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น ลูกพี่เกิดเรื่องขึ้นแล้วนักเรียนที่มาก่อนแล้วมีการทำตามแผนได้วิ่งกลับมาด้วยความรวดเร็วเพื่อรายงานสิ่งที่นอกเหนือจากแผนของพวกเขา มีอะไรมีทหารกลุ่มหนึ่งนั่งกินข้าวที่ห้องควบคุมเข้าไป ไม่ได้เลยปกติห้องควบคุมของโรงอาหารจะไม่มีใครดูแลแต่วันนี้กลับมีคนใช้จัดงานเลี้ยงขึ้นมาด้วยสิ่งที่เกิดทำให้เหล่านักเรียนย่นคิ้วเพราะการปล้นคงจะเกิดขึ้นในตอนที่ไฟสว่างถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่คิดที่จะปล้นแม้หลายคนจะไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งพวกเขาก็ยังไม่ได้โง่ถึงขั้นโผล่หัวออกไปให้ครูฝึกและทหารมองเห็น มีวิธีอื่นในการดับไฟไหมอย่างเช่นตัดสายไฟ ลูกพี่เราทำแบบนั้นไม่ได้ระบบไฟฟ้าของฐานแห่งนี้เดินสายใต้พื้นดินแต่ก็ยังพอมีทาง ยังไงรีบเล่ามาเร็วผมจำได้ว่าห่างจากนี้ไปราวสองร้อยเมตรมีหม้อแปลงขนาดใหญ่ที่ส่งกระแสไฟไปยังอาคารหลายหลังของค่ายแห่งนี้เพียงแต่ว่า แต่อะไรมันไม่มีวิธีปิดสิ่งที่จะปิดได้ต้องใช้งานกุญแจดังนั้นมีวิธีเดียวคือทำให้มันระเบิดแต่ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะได้รับโทษหนักกว่าปล้นอาหารแน่นอน ชิการจะปิดไฟโรงอาหารล้มเหลวไปในทันทีตอน นี้สิ่งที่พวกเขาทำได้มีเพียงแค่ปล้นในช่วงที่มีแสงไฟเท่านั้นถึงมันจะเสี่ยงแต่หากพวกเขาบุกเข้าไปอย่างน้อยๆก็พอจะได้ข้าวคนละหนึ่งกำมือแต่พวกเขาก็ยังไม่กล้าที่จะบุกเนื่องจากตอนนี้ครูฝึกและทหารยังคงมีสติเหล่านักเรียนจึงรอให้คนเหล่านี้เมาก่อนครูฝึกครับเด็กปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง โหยเสียงพูดของทหารและครูฝึกดังออกมาจนถึงด้านนอกโรงอาหารซึ่งเสียงที่พวกเขาคุยกันล้วนแล้วมีจุดประสงค์ส่งไปให้ถึงพวกที่แอบอยู่รอบๆโรงอาหารตอนนี้พวกเขาได้รับรายงานแล้วว่าเหยื่อกำลังปิดล้อมสถานที่แห่งนี้เอาไว้ ฝึกได้แค่สองเดือนทำเป็นเก่งไม่เพียงเท่านั้นนะมาตรฐานต่ำกว่าปีก่อนมากๆไม่รู้ว่าพวกมันกินอะไรถึงได้โตมา ฮ่าฮ่าฮ่าพวกผมนึกว่าตัวเองอ่อนแอแล้วซะอีกนี่รุ่นน้องพวกเราอ่อนแอกว่าอีกอย่างนั้นเหรอครับฮ่าฮ่า การพูดคุยอย่างสนุกสนานดังขึ้นถึงอย่างนั้นเหล่านักเรียนทุกคนล้วนต่างก็ใจเย็นยังไม่มีใครคิดจะบุกเข้าไปพวกเขายังคงรอโอกาสให้เหล่าทหารและครูฝึกเมามากกว่านี้ก่อนยิ่งเดินเซยิ่งดีต่อพวกเขาเพราะอาจจะได้กินข้าวมากกว่าหนึ่งกำมืออย่างไรก็ตามพวกเขากำลังเหงื่อตกเมื่อได้ยินบทสนทนาของทหารที่ทำให้พวกเขารอไม่ได้ ครูฝึกครับอาหารจะหมดแล้วเมื่อครู่คนของเราติดต่อมาบอกว่าอาหารที่จะนำมาเติมเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง อ้าวแล้วคนเป็นอะไรไหมนั่นไม่ครับไม่คนไม่เป็นอะไรแต่อาหารคว่ำหมดตอนนี้เราเหลือข้าวแค่สองหม้อและแกงอีกครึ่งหม้อไม่รู้จะพอกินกันไหม เออเออถ้าใครจะกินข้าวก็กินหากเหล้ายังเหลือก็ถือว่าโอเคละนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเหล่าทหารหัวเราะเยาะบางคนเริ่มวางจานข้าวแล้วกระดกเบียร์เข้าปากเหล่านักเรียนที่ถูกกระตุ้นด้วยกลิ่นหอมของอาหารและถูกกระตุ้นจากปริมาณข้าวที่ลดลงทำให้พวกเขาหลายคนเริ่มที่จะขยับออกจากตำแหน่งงอเข้าไปใกล้ประตูทางเข้าไม่คิดที่จะรออีกต่อไปกลุ่มคนที่หยุดนิ่งเมื่อเห็นเพื่อนของพวกเขาเคลื่อนไหวก็ไม่ยอมน้อยหน้าเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ทางเข้าโรงอาหารเช่นเดียวกันจนทำให้รอบประตูทางเข้าเต็มไปด้วยนักเรียน เห็นเขาหรือยังผู้บัญชาการถามรองผู้บัญชาการที่นั่งอยู่ข้างๆตอนนี้พวกเขาอยู่ในห้องควบคุมหลักของค่ายเพื่อเฝ้ามององค์การปล้นในคืนนี้ผ่านกล้องวงจรปิดหลายตัวอย่างไรก็ตามการสำรวจของพวกเขากลับไม่พบเด็กคนหนึ่งที่พวกเขาหมายตาเอาไว้เด็กคนนั้นที่พวกเขารอคอยก็คือผู้ที่สามารถซิงโครไนซ์ระดับ S Asher Atlas ทว่าพวกเขากลับยังไม่พบแอชเชอร์เลยหากคืนนี้เขาไม่ปล้นกับเพื่อนๆงั้นก็หมายความว่าเขาไม่สนใจอาหารและยอมที่จะถูกทำโทษฟรีจากเหตุการณ์ที่ครูฝึกกำลังจะเหมารวม ท่านผู้บัญชาการดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้รอเสียเปล่านะครับ เจอเขาแล้วเหรอใช่ครับดูนั่นเขาอยู่ที่หม้อแปลงไฟฟ้าของค่ายแห่ง อืมจะเป็นไปได้ยังไงกันหรือว่าเขาคิดจะระเบิดหม้อแปลงเขาบ้าเกินไปหรือเปล่าผู้บัญชาการย่นคิ้วกุญแจที่ใช้เปิดปิดหม้อแปลงไฟฟ้าถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีหากแอชเชอร์จะปิดหม้อแปลงนี้ทางเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือทำลายมันแต่การทำลายจะทำให้เขาถูกลงโทษอย่างหนักผู้บัญชาการจึงไม่อยากจะเชื่อแต่แล้วผู้บัญชาการต่างย่นคิ้วหลังจากมองไปยังห้องของผู้ที่เก็บรักษากุญแจที่ตอนนี้ภายในห้องไร้ผู้คน คนดูแลกุญแจไปไหนตรงนั้นครับทหารที่ทำหน้าที่ควบคุมกล้องวงจรปิดหันกล้องไปยังมุมมืดก่อนจะพบว่ามีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำเหมือนพักผ่อนแต่เมื่อผู้บัญชาการมองเห็นเขาก็รู้ว่าคนดูแลถูกทำให้สลบไปแล้วจากนั้นก็ถูกนำตัวมานั่งบนเก้าอี้ทำเหมือนว่าเขาไม่ได้สลบแต่นั่งเล่นเท่านั้นฉันอยากเห็นว่าเขาลงมืออย่างไรกล้องวงจรปิดใกล้กับบริเวณห้องเก็บกุญแจหม้อแปลงไฟฟ้าถูกเปิดย้อนหลังในระหว่างที่ผู้ฟ้าถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี หากแอชเชอร์จะปิดหม้อแปลงนี้ทางเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือทำลายมันแต่การทำลายจะทำให้เขาถูกลงโทษอย่างหนักผู้บัญชาการจึงไม่อยากจะเชื่อแต่แล้วผู้บัญชาการต่างย่นคิ้วหลังจากมองไปยังห้องของผู้ที่เก็บรักษากุญแจที่ตอนนี้ภายในห้องไร้ผู้คน คนดูแลกุญแจไปไหนตรงนั้นครับทหารที่ทำหน้าที่ควบคุมกล้องวงจรปิดหันกล้องไปยังมุมมืดก่อนจะพบว่ามีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำเหมือนพักผ่อนแต่เมื่อผู้บัญชาการมองเห็นเขาก็รู้ว่าคนดูแลถูกทำให้สลบไปแล้วจากนั้นก็ถูกนำตัวมานั่งบนเก้าอี้ทำเหมือนว่าเขาไม่ได้สลบแต่นั่งเล่นเท่านั้น ฉันอยากเห็นว่าเขาลงมืออย่างไร กล้องวงจรปิดใกล้กับบริเวณห้องเก็บกุญแจหม้อแปลงไฟฟ้าถูกเปิดย้อนหลังในระหว่างที่ผู้บัญชาการพยายามตามแกะรอยวิธีการของแอชเชอร์ตัวของเขาเองที่ถูกจับตามองก็ได้นำกุญแจทั้งสองตอกออกมาเสียบลงไปยังหม้อตู้เก็บรักษาหม้อแปลงไฟฟ้า ถ้าจำไม่ผิดโรงอาหารน่าจะเป็นตรงนี้แอชเชอร์สับสวิตช์หนึ่งตัวลงด้วยความมั่นใจจนทำให้ไฟที่โรงอาหารห่างออกไปไม่ไกลดับเมื่อรู้ว่าเขาทำสำเร็จจอแอชเชอร์ก็รีบปิดตู้แล้ววิ่งหน้ากุญแจไปคืนเจ้าของการปิดการมองเห็นในคืนนี้จบลงไปแล้วดีที่เขามีความคุ้นชินกับค่ายแห่งนี้จากชีวิตก่อนทำให้เขารู้หลายสิ่งอย่างที่ทำให้เขาสามารถปิดการทำงานของไฟฟ้าได้ที่ชายตื่นขึ้นมาพี่โดนแน่แอชเชอร์นำกุญแจห้อยคอให้กับทหารที่เขาขโมยมันมาจากนั้นก็รีบวิ่งไปยังทิศทางของโรงอาหารเพื่อร่วมปล้นกับคนอื่นๆเกิดอะไรขึ้นไฟฟ้าลัดวงจรเหรอครูฝึกดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เหล่าทหารและครูฝึกสวมใส่แว่นอินฟราเรดกวาดตามมองไปรอบๆเพื่อหาสาเหตุของไฟดับพวกเขามั่นใจว่าให้คนเฝ้าห้องควบคุมไฟของโรงอาหารเอาไว้แล้วแต่ไฟในโรงอาหารกลับดับทางเดียวที่เป็นไปได้คือต้องปิดจากหม้อแปลงหรือไม่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ไฟฟ้าดับ แต่เมื่อเขาสังเกตไปด้านนอกภายในค่ายยังมีแสงสว่างซึ่งมันก็หมายความว่าการที่โรงอาหารไฟดับมาจากสาเหตุที่หม้อแปลงแต่มันก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะคนที่เฝ้าหม้อแปลงก็เป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาที่เตรียมเอาไว้การจะถูกนักเรียนจัดการเป็นไปไม่ได้เพราะฝั่งนั้นสวมใส่ชุดเกราะฝึกซ้อมไม่เพียงเท่านั้นยังเปิดใช้งานมันตลอดเวลาอีกด้วยเพราะมีโอกาสสูงที่นักเรียนจะบุกปล้นกุญแจ หม้อแปลงแปลงเกิดอะไรขึ้นได้ยินไหมหม้อแปลงรหัสที่ตั้งขึ้นมาเล่นๆติดต่อไปยังคนดูแลกุญแจหม้อแปลงทว่าวิทยุสื่อสารที่ส่งออกไปกลับไร้การตอบทำเอาครูฝึกอึ้งเมื่อรู้ว่ามีนักเรียนจัดการกับคนดูแลหม้อแปลงไปแล้ว ได้โอกาสแล้วตอนนี้ระบุเข้าไปเลยเหล่านักเรียนที่ยืนงงกับไฟดับต่างพากันยืนรอกลัวว่ามันอาจจะเป็นแผนของครูฝึกแต่เมื่อรู้ว่าไฟยังไม่กลับมาสว่างพวกเขาก็เริ่มวิ่งหน้าตั้งเข้าไปในโรงอาหารตำแหน่งที่เหล่านักเรียนมุ่งหน้าไปนั้นคือหม้อข้าวที่เหลืออยู่ไม่มาก เฮ้ยนั่นใครครูฝึกแกล้งทำเป็นร้องหลังจากมองเห็นนักเรียนวิ่งเข้ามาในโรงอาหารทว่าเสียงร้องของครูฝึกกลับไม่มีใครตอบกลับเหล่านักเรียนต่างเงียบพยายามทำเพียงแค่วิ่งไปให้ถึงหม้อข้าวเท่านั้น บทที่ ยี่สิบสอง ฉันถามว่าใครไอ้พวกเด็กใหม่พวกแกอย่าคิดว่าฉันคนนี้ไม่รู้นะว่าเป็นพวกแก ทุกคนนักเรียนที่รู้ตัวว่าครูฝึกรับรู้ถึงพวกเขาแล้วจึงวิ่งเข้าไปในโรงอาหารไม่สนใจสิ่งใดแม้ว่ามันจะมืดพวกเขากลับเห็นแสงไฟจากกระบอกไฟฉายของทหารที่เปิดส่องนำทางซึ่งแสงไฟ เหล่านี้ทหารจงใจเปิดเพื่อล่อให้นักเรียนเข้ามาหาหม้อข้าวที่พวกเขาวางเอาไว้เป็นเหยื่อล่อ วิ่งเข้าไปเลยอย่าหยุดวิ่งเข้าไปแอชเชอร์ที่วิ่งมาถึงโรงอาหารเขาก็เริ่มได้ยินเสียงมากมายของเหล่านักเรียนและเสียงร้องตะโกนด่าของครูฝึกอย่างไรก็ตามด้วยความชุลมุนนาทีเกิดขึ้นกลับมีเสียงทุบตีดังขึ้นเป็นช่วงๆซึ่งแอชเชอร์รู้ว่าเสียงเหล่านี้เกิดจากอะไรในชีวิตก่อนเขามักจะเห็นการปล้นข้าวเป็นประจำแล้วเสียงที่เกิดขึ้นส่วนมากก็มาจากทหารกำลังทุบตีนักเรียนที่คิดจะปล้นข้าวแม้นักเรียนจะมีจำนวนที่มากกว่าพวกเขากลับไม่สามารถสู้ทหารที่สวมใส่ชุดเกราะฝึกซ้อมได้หนาตอนนี้มันก็มืดมากมีเพียงแค่แสงของไฟฉายส่องนำทางจึงทำให้พวกเขาแทบจะมองอะไรไม่เห็นบางคนวิ่งชนโต๊ะจนล้มลงยังไม่ทันจะได้เข้าถึงหม้ออาหารเลยด้วยซ้ำก็แค่อาหารหม้อเดียวถ้าพวกแกรู้จักวางแผนให้ดีกว่านี้ป่านนี้คงแบ่งอาหารกันแล้ว แอชเชอร์ถอนหายใจสองเดือนที่ผ่านมาพวกเขาได้ฝึกหลายอย่างการทำงานเป็นทีมการทำงานเดี่ยวการวางแผนการหาจุดที่ตัวเองได้เปรียบศัตรูแต่สิ่งเหล่านี้กลับถูกนักเรียนมองข้ามตอนนี้พวกเขาทำไม่ต่างจากไฮยีน่าพยายามตะเกียกตะกายเข้าไปหาหม้อข้าวไม่สนสิ่งใดๆทั้งสิ้นแม้จะถูกเหยียบพวกเขาต่างไม่สนพยายามลุกขึ้นวิ่งต่อให้จะชนอะไรก็ตามพวกเขายังคงมุ่งหน้าต่อไป ไอ้พวกเวรหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากเจอดีหยุดเดี๋ยวนี้ครูฝึกตะโกนข่มขู่นักเรียนถึงอย่างนั้นมันกลับเป็นการแกล้งตะโกนความจริงเขากลับสนุกกับการทุบเด็กที่พยายามวิ่งเข้ามาใกล้หม้อข้าว ปิดเสียงนกหวีดหวีดหวิวชวนให้นักเรียนหลอนในช่วงดึกถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่มีใครฟังคำสั่งจากเสียงนกหวีดเลยแม้แต่น้อยแต่มันกลับทำให้คนที่ยังอยู่ในหอพักออกมามากขึ้นไปอีกหลายคนที่รู้ตัวว่าการอยู่ในห้องเงียบๆไม่เป็นผลดีเพราะจะถูกทำโทษฟรีเมื่อเห็นจำนวนเพื่อนมากมายมุ่งหน้าไปยังโรงอาหารนี้พวกเขาต่างสวมผ้าโพกหัววิ่งตามไปเพื่อแย่งชิงอาหารเพราะยังไงพวกเขาก็จะถูกลงโทษรวมแล้วจึงคิดจะไปเสี่ยงโชคบ้าง ท่านผู้บัญชาการเขาเข้าไปในโรงอาหารแล้วกล้องตัวหนึ่งจับไปยังแอชเชอร์ที่เดินเข้าไปในโรงอาหารโดยการเดินของเขาไม่ได้เร่งรีบใดๆเลยไม่มีแม้กระทั่งความตื่นตระหนกเขาเดินเข้าไปในโรงอาหารมืดๆแล้วหลบไปยืนอยู่มุมหนึ่ง จับจ้องมองไปยังจุดที่มีทหารและครูฝึกมากมายด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นกับแอชเชอร์นี้เองทำให้คนที่มองจ้องพอใจกับการกระทำของแอชเซอร์แม้มันจะดูโหดร้ายไปบ้างที่ใช้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อแต่หากดูในมุมหนึ่งโดยคิดว่าเขาเป็นมือที่สามการที่เขาสร้างสถานการณ์ให้สองฝ่ายที่กำลังเตรียมตัวปะทะกันลงมือแล้วเขาเป็นคนฉวยโอกาสก็ถือว่าการกระทำของเขาไม่เลว หนึ่ง สอง สาม สี่ แอชเชอร์ที่ยืนอยู่ในมุมห้องไม่มีใครวิ่งผ่านเพราะมันไม่ใช่ทางที่หม้ออาหารตั้งเขาได้นับจำนวนครูฝึกและทหารที่อยู่ใกล้กับหม้ออาหารเพื่อที่จะจัดการรวดเดียวไม่เพียงเท่านั้นเขาพยายามสังเกตสิ่งกีดขวางด้วยการใช้กระบอกไฟฉายของทหารที่ส่องไปทั่วแม้เขาจะมีระบบหนึ่งถึงหนึ่งเขาก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีจึงไม่สามารถมองเห็นในที่มืดได้ด้วยการจดจำแหน่งงอของสิ่งต่างๆที่กระบอกไฟฉายพาดผ่านเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสามารถบุกเข้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพในตอนนี้ วิ่งไปทางซ้ายสองก้าวมีเก้าอี้ล้มไปทางขวาอีกห้าก้าวมีโต๊ะคว้า แอชเชอร์เริ่มจดจำตำแหน่งต่างๆทันใดนั้นเขาก็นึกได้ว่าตัวเองมีระบบช่วยในการเคลื่อนไหวในความมืด ระบบสแกนบริเวณโรงอาหารให้หน่อยฉันอยากรู้ว่าเส้นทางไหนที่วิ่งไปได้โดยไม่ชนสิ่งกีดขวาง แจ้งเตือนไม่สามารถระบุเส้นทางที่แน่ชัดได้เนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางตลอดเวลา แอชเชอร์ไม่ตกใจกับการพูดของระบบไม่แปลกที่มันไม่สามารถหาเส้นทางที่แน่นอนให้กับเขาได้จากการที่นักเรียนวิ่งชนทุกๆอย่างเพื่อไปให้ถึง หม้อข้าวทำให้โต๊ะเก้าอี้และอีกหลายๆอย่างถูกชนกระจัดกระจายแต่เขาไม่ได้ต้องการเส้นทางที่ราบเรียบสวยหรูสิ่งที่เขาต้องการคือให้ระบบวิเคราะห์ตำแหน่งสิ่งต่างๆตัวของเขาจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการเคลื่อนไหว ระบบแกสามารถแจ้งเตือนฉันในตอนที่กำลังจะวิ่งชนสิ่งกีดขวางได้หรือไม่ ระบบสามารถทำได้โฮสต์ต้องการให้ระบบบอกรายละเอียดสิ่งกีดขวางมากน้อยแค่ไหน ไม่ต้องบอกมากบอกเพียงแค่ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะวิ่งชนเป็นอะไรมันอยู่ในแนวไหนก็พอ พอรีบแอชเชอร์พุ่งไปด้วยความรวดเร็วเขาไม่ได้มาตัวเปล่าบนตัวของเขามีชุดเกราะฝึกซ้อมสวมใส่มาด้วยเนื่องจากว่าการที่เขาใช้พลังในคืนนี้หากไม่มีชุดฝึกซ้อมมันจะแปลกเกินไปเขาจึงพกมันมา บางหน้าการที่เขาพกมันมาด้วยไม่กลัวว่าจะถูกจับตัวได้จากการใช้เครื่องมือในค่ายตรวจจับตำแหน่งของชุดเกราะนั่นก็เพราะว่าคืนนี้ต่อให้จะสวมใส่หรือไม่สวมใส่ชุดเกราะก็จะถูกลงโทษแล้วเขาก็จะอยู่ที่นี่ในอีกไม่กี่วันแอชเชอร์จึงไม่สนใจชุดเกราะนำออกมาใช้งานเต็มที่ห่างออกไปหนึ่งเมตรมีเก้าอี้อยู่ในแนวตั้งแอชเชอร์กระโดดข้ามเก้าอี้จากความสูงของมันเขาไม่จำเป็นต้องให้ระบบบอกเพราะก่อนหน้านี้เขาได้สังเกตความสูงของเก้าอี้มาก่อนแล้วระบบจึงมีหน้าที่บอกเพียงระยะห่างระหว่างเขากับเก้าอี้ก็พอหน้าที่กระโดดหลบเขาจะทำเองหลังจากที่แอชเชอร์กระโดดข้ามเก้าอี้ไปด้วยความเร็วระบบก็ทำการแจ้งเตือนอย่างถี่รัวให้เขาได้กระโดดข้ามไป ห่างออกไปสองเมตรสามสิบเซนติเมตรมีมนุษย์นอนขวางทาง ห่างออกไปห้าสิบเซนติเมตรมีเก้าอี้ล้มขวางนั่นมันอะไรกันทหารได้ยินเสียงวิ่งเขาจึงหันมองไปในมุมมืดปรากฏว่าเขาพบเจอเข้ากับนักเรียนคนหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาหาด้วยความรวดเร็วไม่เพียงเท่านั้นยังสวมใส่ชุดเกราะฝึกซ้อมมาด้วยครูฝึกที่ได้ยินเสียงร้องเขาก็มองตามไปเช่นกันจนพบเข้ากับนักเรียนคนหนึ่งกำลังวิ่งกระโดดหลบสิ่งกีดขวางโดยใช้แสงจากไฟฉายของพวกเขานำทาง จัดการมันซะครูฝึกสั่งให้ทหารจัดการแอชเชอร์ที่กำลังเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วแต่เมื่อ แอชเชอร์เข้าใกล้หนึ่งในทหารที่เข้ามาขวางเขาก็ได้โยกตัวก้มต่ำซัดหมัดเข้าที่ท้องน้อยตามด้วยอัปเปอร์คัตทหารจนหงายหลังด้วยเสียงโครมครามที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทหารที่อยู่ใกล้ๆส่องไฟฉายมาดูจนพบเข้ากับร่างของเพื่อนสลบบนพื้นมีไฟฉายส่องขึ้นไปบนเพดานทันใดนั้นแอชเชอร์ที่พุ่งผ่านทหารที่ทำให้สลบด้วย skill เชี่ยวชาญหมัดเขาก็ได้เข้าไปเตะข้อพับทหารที่อยู่ใกล้จนล้มลงจากนั้นก็สับไปที่หลังคอจนสลบไปอีกคนด้วยการลงมือของแอชเชอร์ทำให้ทหารที่เห็นเริ่มหันเหความสนใจสั่งการให้คนที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาเพิ่มอีกแอชเชอร์ที่มองไปตามมุมของไฟฉายพบเข้ากับแว่นอินฟราเรดหล่นบนพื้นดินเขาจึงกระโดดเข้าไปหยิบมาสวมใส่จากนั้นก็พุ่งเข้าไปหาทหารและครูฝึกด้วยความรวดเร็วที่มากกว่าเดิม แย่แล้วมันได้แว่นมองกลางคืนไปแล้วจัดการมันเร็วเข้าผัวหมัดเท้าเข่าศอกทุกๆอย่างที่เป็น skill ติดอยู่กับ skill เชี่ยวชาญหมัดล้วนถูกชกออกไปจากแอชเชอร์ด้วยประสบการณ์ของชีวิตก่อนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการต่อสู้มาอย่างหนักทำให้ทุกๆการลงมือของเขานั้นรุนแรงจนทุกๆคนสลบไปมันง่ายสำหรับ แอชเชอร์มากที่จะทำให้ทุกๆคนสลบได้แม้แต่ครูฝึกที่กระโจนเข้ามาหาเขาต่างก็ถูก แอชเชอร์ใช้ skill หลบหลีกอ้อมไปด้านหลังใช้ skill หมัดอัดชกไปตามส่วนต่างๆต่อให้ครูฝึกจะมีฝีมืออยู่บ้างแต่เมื่อเทียบกับเขาที่ใช้งาน skill ครูฝึกยังคงเป็นคนที่อ่อนแอ ผัวจำนวนคนที่ขวางทางถูกทำให้สลบไปทั้งหมดแม้จะมีทหารและครูฝึกอยู่อีกหลายคนแอชเชอร์ กลับไม่สนเพราะตอนนี้ระยะเขากับหม้อข้าวห่างกันเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นเขาจึงกระโดดเข้าไปหามันแล้วใช้มือทั้งสองข้างหยิบจับหม้อแกงเทแกงทุกอย่างลงหม้อข้าวแล้วหามยกมันขึ้นบ่าวิ่งออกไปจากโรงอาหาร บ้าเอ๋ยมันได้ข้าวไปแล้วครูฝึกร้องตะโกนออกมาด้วยความโกรธทว่าเขากลับไม่ได้วิ่งตามแอชเชอร์ไปทำเพียงถอนหายใจแล้วหยุดการต่อสู้เอาไว้เหล่านักเรียนที่ได้ยินเสียงร้องของครูฝึกต่างพากันดีใจวิ่งออกจากโรงอาหารหลังจากรู้ว่ามีใครบางคนได้ยกหม้อข้าวออกไป ยกเลิกงานเลี้ยงเข้าสู่ภารกิจต่อไป วิทยุสื่อสารของครูฝึกกระจายคำสั่งให้กับคนที่เกี่ยวข้องให้รู้ว่าการปกป้องหม้อข้าวของพวกเขาเสร็จสิ้นไปแล้วทางฝั่งนักเรียนเป็นฝ่ายชนะ ข้าวอยู่ตรงนี้อยากได้ก็แบ่งกันเอาเองแอชเชอร์ดัดเสียงแล้วร้องตะโกนบอกให้นักเรียนได้รู้ตำแหน่งของหม้อข้าวส่วนตัวของเขาที่ได้หยิบถ้วยมาด้วยหนึ่งใบก็ได้ตักข้าวมากินในส่วนของเขาปล่อยให้นักเรียนจัดการอาหารที่เขาเหลือไว้กันเองแต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่การแบ่งเพราะทุกคนล้วนวิ่งเข้ามากำข้าวในหม้อไปคนละหนึ่งกำมือแล้ววิ่งจากไปส่วนพวกที่โลภมากพวกเขาถึงขั้นนั่งเฝ้าหม้อด้วยการใช้มือควักกินสิ่งที่อยู่ข้างในไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น อรือกอให้ตายสิเค็มเป็นบ้าแอชเชอร์รีบกลืนข้าวที่ขโมยมาอย่างตะกละปากกอลามเขารู้ว่าอีกสิบนาทีต่อจากนี้ทุกๆอย่างภายในค่ายจะกลับมาใช้งานได้ปกติเหล่านักเรียนจะถูกเรียกออกไปรวมตัวกันเพื่อรับผิดคืนนี้พวกเขาจะไม่ได้นอนพวกเขาจะถูกทำโทษจนถึงค่าของวันพรุ่งนี้ดังนั้นเขาจึงต้องรีบกินข้าวที่มีให้หมดเพื่อรอการทำโทษในลำดับถัดไป เสียงเป่านกหวีดยาวเหยียดทำเอาขนทั่วร่างของนักเรียนลุกชันมันเป็นเสียงเป่าที่ดังมากทันใดนั้นไฟของโรงอาหารที่ดับก็กลับมาทำงานได้ตามปกติไม่เพียงแค่นั้นไฟทุกๆดวงที่ติดตั้งไว้ในค่ายแห่งนี้ต่างก็ส่องสว่างจนทำให้เงาทุกอย่างหายไปเหล่านักเรียนที่กำลังรุมหม้อข้าวต่างสั่นไหวกับการถูกทหารล้อมรอบตัว หมอบหมอบลงไปฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าคืนนี้จะต้องอยู่ในห้องพัก ครูฝึกร้องตะโกนด้วยความโกรธเหล่านักเรียนทำได้เพียงเชื่อฟังในระหว่างที่ครูฝึกสั่งให้นักเรียนด้านนอกที่กำลังมั่วสุมหม้ออาหารหมอบนั้นทหารก็ได้เข้าไปในหอพักนักเรียนเปิดประตูเข้าไปเรียกทุกๆคนให้ออกมาไม่ว่าจะหลบอยู่ใต้ผ้าห่มหลบอยู่ใต้เตียงหรือจะหลบอยู่ในห้องน้ำทำเหมือนว่าตัวเองท้องเสียไม่ได้ออกไปไหนล้วนถูกพาตัวออกมาทั้งหมด หายหนึ่งคนวิดพื้นเพิ่มหนึ่งร้อยครั้งครูฝึกร้องตะโกนก้องจากนั้นก็ให้นักเรียนจัดแถวตามห้องพักของตัวเองเพื่อหาคนหายแอชเชอร์ที่มองดูการเรียกแถวเขากลับไม่ตื่นตกใจทำการกินข้าวต่อไปเนื่องจากตอนนี้คนหายยังเยอะเขาจะปรากฏตัวในตอนที่คนหายถูกตามตัวใกล้ครบหากเขาออกไปตอนนี้เขาจะต้องถูกทำโทษไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนยอมรับผิดแล้วออกมาทำโทษร่วมกัน เคมโวยอ